สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV นะครับ วันนี้เริ่มกันที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับรำลึกถึงเสรีไทยเริ่มกันที่เรื่องนี้ในช่วง Daily Memo ก็วันนี้เท้าความย้อนกลับไปประวัติศาสตร์นะครับ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เหตุผลที่พูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองในวันนี้ เพราะว่าต้องการพูดถึง เสรีไทยนะครับ เสรีไทยที่มีการรำลึกถึงเมื่อเช้าวันนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ จริงๆแล้วทุกๆปีในวันที่ สิบหก สิงหาคมเขามีกิจกรรมแบบนี้นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองเวลาคิดถึง World War Two คิดถึงอะไรก็นึกถึงฮิตเลอร์ นึกถึง ยุคนาซีนะครับ นึกถึงเยอรมัน นึกถึงญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็บทบาทที่รุกรานเข้าไปในพื้นที่ใน หลายๆประเทศนะครับ ซึ่งในที่นี้จริงๆแล้วเป็นความขัดแย้งทหารระดับโลกตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสามเก้า ถึงปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้า โดยทั่วไปมักถือว่าสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มตั้งแต่การบุกครองโปแลนด์ของเยอรมนีในวันที่หนึ่งกันยายนหนึ่งเก้าสามเก้าอันนำไปสู่การประกาศสงครามต่อเยอรมันของฝรั่งเศสและประเทศส่วนใหญ่ในจักรวรรดิอังกฤษและเครือจักรภพนะฮะ คราวนี้การต่อสู้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งเก้าสามเก้าแต่ว่า ความพ่ายแพ้ของฮิตเลอร์และของเยอรมันและของญี่ปุ่นเนี่ย ของฝ่ายอักษะเนี่ย เริ่มที่จะได้เห็นเริ่มที่มีเค้าลางว่าที่จะได้เห็นความพ่ายแพ้เนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่สองนะฮะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่สองเพราะว่าการรุกคืบของฝ่ายอักษะเนี่ยยุติลงในคศหนึ่งเก้าสี่สองหลังความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่น ในยุทธนาวีมิดเวย์นะฮะแล้วฝ่ายที่มีบทบาทสำคัญในการทำให้กองทัพของญี่ปุ่นกองทัพของ เยอรมันนั้นเริ่มเพลี่ยงพล้ำก็คือแน่นอนกองทัพของอังกฤษนะฮะกองทัพของรัสเซียแล้วก็กองทัพของสหรัฐแล้วเวลาพูดถึงสามกองทัพนั้นเนี่ยทำให้ผมนึกถึงวินสตันเชอร์ชิล อดีตผู้นำอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษก็ว่าได้นะฮะนึกถึงเชอร์ชิล นึกถึง แฟรงคลิน โรสเวลต์นะแล้วก็นึกถึงแน่นอนผู้นำสุดยอด โจเซฟสตาลินซึ่งก็กลายมาเป็นผู้นำเผด็จการของรัสเซียหลังจากนั้นแต่ว่าก็ถือว่านำชัยชนะ ในสงครามโลกครั้งที่สองมาสู่รัสเซียด้วย การรุกคืบของฝ่ายอักษะยุติลงในปีคศหนึ่งเก้าสี่สองหลังความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่นในยุทธนาวีมิดเวย์และหลังความพ่ายแพ้ของฝ่ายอักษะยุโรปในอียิปต์ที่สตาลินกราด ในปีหนึ่งเก้าสี่สามและความปราชัยของเยอรมันที่เคิร์กในยุโรปตะวันออกและการบุกครองอิตาลีของฝ่ายสัมพันธมิตรตลอดจนถึงชัยชนะของสหรัฐอเมริกาในแปซิฟิกได้ทำลายการริเริ่มและส่งผลให้ทำลาย ฝ่ายอักษะ อักษะก็ค่อยๆมียุทธศาสตร์ที่ถอยนะฮะ แล้วแนวรบในที่สุดก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้า สี่ห้า เวลานึกถึงเหตุการณ์ในช่วงนั้นก็ต้องนึกถึงประเทศไทยซึ่งในช่วงแรกภายใต้การนำ ของจอมพลป.พิบูลสงคราม รัฐบาลไทยนั้นได้ยินยอมตกลงเข้าร่วมกับญี่ปุ่นแล้วก็ประกาศสงครามต่อสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษ แต่ว่าจริงแล้วตอนนั้นเนี่ย บุคคลสำคัญทางการเมืองการปกครองและก็ข้าราชการชาวไทยทั้งในและนอกประเทศก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายการประกาศสงครามแล้วก็มีการรวมตัวกันเคลื่อนไหวต่อต้านญี่ปุ่น แบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มในประเทศนำโดยนายปรีดีพนมยงค์นะฮะขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มคนไทยในสหรัฐอเมริกานำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งมีบทบาทสำคัญในการไม่ยอมส่งคำประกาศสงครามต่อสหรัฐอเมริกาและถือว่าการประกาศสงครามนั้นไม่ใช่เจตนาของคนไทยกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มคนไทยในอังกฤษนำโดยนักเรียนไทยณมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์รวมถึงสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและราชนุกูลอีกหลายพระองค์ และต่อมาในปี สองสี่แปดห้า ในอังกฤษก็ได้รับสมาชิกเสรีไทยเข้าเป็นกำลังพลร่วมในกองทัพอังกฤษนะครับนี่เป็นภาพ จากในช่วงนั้นที่เราคัดมานำเสนอให้ได้เห็นกันนะครับผมพูดถึง เสรีไทยในวันนี้เพราะว่าผมต้องการเล่า ถึงมุมที่ไม่ใช่แค่เกี่ยวเกี่ยวกับบทบาทของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช แล้วก็ดร.ปรีดีพนมยงค์แล้วก็จอมพลป.เพราะเวลาพูดถึงสาม สามท่านนี้เนี่ย ภาพลักษณ์ของคนส่วนใหญ่ที่ติดตามสถานการณ์จากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะมองอย่างผิวเผินแล้วเห็นจากมุมที่ว่ามันเป็นบทบาทของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชในสหรัฐ นะฮะและบทบาทของกลุ่มคณะราษฎรเก่า ซึ่งอยู่ในเครือข่ายของดร.ปรีดีพนมยงค์ซึ่งไม่เอาด้วย กับการประกาศสงคราม ของจอมพลป.แต่ว่ามันมีอีกมุมหนึ่งซึ่งมีการเล่าเหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่ในสื่อในกระแสหลักแต่ว่าอยู่ในบทเรียนทางประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันและนั่นก็คือเรื่องที่เล่า ผ่านการเขียนผ่านบทความและผ่านหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับบทบาทของคนที่มีชื่อว่าจำกัดพลางกูลคือในที่นี้เนี่ยสำหรับเด็กๆที่โตขึ้นมาในเมืองไทยส่วนใหญ่จะมองว่าบทบาทของกลุ่มเสรีไทยหลักๆเนี่ยจะเป็นจะเป็นบทบาทที่ขับเคลื่อนกันไปโดยที่ ไม่เห็นด้วยกับ รัฐบาลของจอมพลป.แต่ว่าไม่ใช่เป็นการเล่นสองหน้าอย่างที่รู้กันกับรัฐบาล แล้วก็มองว่าบทสำคัญบทบาทสำคัญอยู่ที่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช แต่ว่า มีที่ผมแนะนำให้อ่านนี่เป็นบทความเก่าใน Manager บทความเก่าใน Manager เนี่ยได้เล่าถึงบทบาทของคุณจำกัดพลางกูลซึ่ง คุณจำกัดพลางกูลนั้นเป็น เป็นคนที่ เคยมีบทบาทสำคัญเป็นปัญญาชนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการต่อต้านญี่ปุ่นได้รับความไว้วางใจจากนายปรีดีพนมยงค์ผู้นำขบวนการเสรีไทยในในประเทศไทยให้เดินทางไปที่ประเทศจีนเพื่อเพื่อประกาศท่าทีของประเทศไทยต่อจีน ว่าการประกาศสงครามกับสัมพันธมิตรของรัฐบาลจอมพลป.นั้นเป็นโมฆะ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะฮะแล้วก็ขอทราบท่าทีของจีนรวมถึงชาติสัมพันธมิตรอื่นๆจำกัดได้เดินทางเข้าประเทศจีนพร้อมกับนายไพศาลตระกูลลี้ล่ามภาษาจีนในเดือนเมษายน สองสี่แปดหก แล้วก็ได้มี จดหมายถึงประเทศไทยว่าเดินทางถึงขุนหมิงโดยปลอดภัยแล้วแต่ ต่อมาก็ขาดการติดต่อไปซึ่งจำกัดได้เข้าพบกับจอมพลเชียงไคเชกผู้นำจีนในขณะนั้น ซึ่งเชียงไคเชกได้สัญญาว่าเมื่อสงครามสงบรัฐบาลจีนจะประกันเอกราช ให้กับประเทศไทย อันนี้แมเนเจอร์เขาก็มีบทความนี้แล้วก็ ผมเพิ่งได้มีโอกาสสัมภาษณ์ คุณทิติชัยนามซึ่งเป็นหลานของคุณดิเรกชัยนามเขาก็ได้เล่าให้ผมฟังและบทสัมภาษณ์เต็มๆเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ชมในสุดสุดสัปดาห์นี้เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการเดินสองทางพร้อมกันโดยที่รัฐบาลจอมพลป.จำเป็นที่ต้องยอมให้กับญี่ปุ่นในวันนั้นเพราะว่าญี่ปุ่นง่ายญี่ปุ่นมาถึงไทยแล้ว โดยที่อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้มีความขัดแย้งอย่างแท้จริงแต่ว่าเป็นความพยายามที่จะต้องเหยียบเรือสองแคม โดยที่รู้กันโดยที่ทั้งฝ่ายของเครือข่ายของดร.ปรีดีพนมยงค์แล้วก็จอมพลป.ผู้นำรัฐบาลในวันนั้นรู้กันว่าต้องไปสองทางอย่างนี้เพื่อที่จะอยู่รอดแต่ว่าไม่ได้ขัดแย้งกันเองคือรัฐบาลและเสรีไทยนั้นไม่ได้ขัดแย้งกันเอง มันมีมุมนั้นด้วย นะฮะแต่ว่าทั้งหมดนี้ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าบ่อยครั้งเนี่ยเวลาโตขึ้นมาในเมืองไทยเนี่ยเราจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับบทบาทของฝ่ายหนึ่งอีกปีกหนึ่ง ที่อยู่ในเสรีไทยที่มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อกับรัฐบาลอังกฤษและรัฐบาลสหรัฐ แต่บทบาทอย่างเช่นของคุณจำกัดพลางกูลเนี่ยในช่วงที่เดินทางไปที่ประเทศจีนแล้วก็เสียชีวิตที่นั่นนะฮะและเป็นที่อันเชื่อกันว่าโดนลอบสังหารโดยฝ่ายตรงกันข้ามในจีน บทบทบาทนี้ไม่ค่อยได้รับการเล่าสู่กันฟังนะฮะ เดี๋ยวในช่วงหน้าผมจะมาพูดถึงประเด็นนี้ต่อเพราะว่า Big Dose ได้สัมภาษณ์คุณ ทิติชัยนามซึ่งเป็นหลานของคุณดิเรกชัยนามนะครับเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังในช่วงหน้าสักครู่ครับ
โดดบ่อย เสิร์ฟเก่ง ชอบเลี้ยง สร้างอัจฉริยะด้วยการออกมาเล่น หกสิบ นาทีทุกวัน สีบ้านเย็นตัวจริงต้องสีเบเยอร์คูล สีเบเยอร์คูลเย็นกว่าเห็นเห็น เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส ไทยแอร์เอเชีย สายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุด เจ็ด ปีซ้อน
บทบาทของคุณจำกัดพลางกูลเนี่ยนะครับวันนี้ซึ่งพูดถึงคุณจำกัดพลางกูลเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเขาพยายามที่จะตั้งคณะกู้ชาติของขบวนการเสรีไทยซึ่งมีแพลตฟอร์มมีนโยบายที่ค่อนข้างเต็มที่นะฮะคือแนวสุดขั้วหน่อยซึ่งเป็นดังต่อไปนี้จะมีทั้งหมดสี่ข้อนะฮะนี่ผมดึงมาจากบทความของ manager เมื่อกี้นี้ที่เขาเขียนสรุป ให้ฟังนะครับ พยายามโค่นอำนาจรัฐบาลจอมพลปนะฮะสองพยายามก่อวินาศกรรมต่อญี่ปุ่น สามพยายามโฆษณาทำลายความน่าเชื่อถือและความนิยมในรัฐบาลจอมพลปกับญี่ปุ่นแล้วก็ขณะเดียวกันเผยแพร่ให้เกิดศรัทธาในชัยชนะและอุดมการณ์ของฝ่ายสัมพันธมิตรหรือ Allied Power พยายามติดต่อกับฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อนำไปสู่ การรับรองสถานะของขบวนการเสรีไทยซึ่งนายปรีดีได้เห็นด้วยกับแผนของนายจำกัดเพียงแต่ว่าต้องการให้เป็นไป โดยละม่อมอย่างละมุนละม่อมอย่างค่อยเป็นค่อยไปคือถ้าคุณอ่านดูในข้อ ข้อแรกและข้อที่สองมันค่อนข้างรุนแรงไงคือถ้าในปัจจุบันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นแผนการก่อการร้ายแต่ว่าในส่วนบทบาทของคุณจำกัดพลังกุลไม่ใช่เป็นบทบาท แบบที่เป็นในข้อหนึ่งข้อที่สอง กลายไปเป็นบทบาทที่เป็นแบบในข้อที่สี่และเป็นบทบาทที่เป็นนักการทูต บทบาทที่เป็นนักการทูตก็คือในขณะที่อยู่ที่ฉงสิง ซึ่งในขณะนั้นเรียกว่าจุงกิงเนี่ย ภารกิจสี่ประการก็คือเสนอเสนอแผนการของขบวนการเสรีไทยอย่างเป็นทางการต่ออังกฤษ และได้รับคำตอบจากอังกฤษในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองสี่แปดหก อันนี้ไม่เกี่ยวกับแผนแล้วนะฮะนี่คือบทบาทของสิ่งที่คุณจำกัดทำจริงๆตอนที่ไปที่ที่จีนนะฮะแผนเนี่ยไม่ได้ทำตามนั้นไม่ได้ทำตามข้อหนึ่งข้อสอง นะฮะ ทำตามจริงหลักๆคือข้อสี่ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยพบกับจอมพลเชียงไคเชกทำให้ทราบถึงท่าทีของจีนที่มีต่อไทย จีนตอนนั้นก็ต้องเจอกับญี่ปุ่นเหมือนกัน สามคือพบกันระหว่างจำกัดกับหม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์วงศ์สนิทสวัสดิวัฒน์ นะครับผู้นำเสรีไทยในอังกฤษ แล้วก็ ดึงได้รับทราบถึงท่าทีของอังกฤษที่มีต่อเสรีไทยในประเทศ แล้วก็สี่การมาถึงของนายสงวนตุลารักษ์นะฮะเพื่อสาน ต่องานจากจำกัด นะฮะ อันนี้เป็นในที่สุดแล้วเนี่ย คือ ยังมีข้อกังขาจากเจ้าหน้าที่สืบราชการลับของอังกฤษและสหรัฐอเมริกาว่านายจำกัดน่าจะถูกวางยาพิษจากทางการของจีน แต่ทางศาสตราจารย์ดรฉัตรทิพย์นาถสุภาผู้เขียนหนังสือชี้ประวัติของนายจำกัดพลังกูลเนี่ยมีความเห็นส่วนตัวว่าน่าจะเป็นฝีมือของฝ่ายญี่ปุ่นมากกว่าแต่ว่า ถ้าไปฟังทางเสรีไทยที่เขาเล่าให้ฟังถึงทุกวันนี้คุณจำกัดนั้นเสียชีวิตจากการถูกไม่ลอบสังหารก็วางยาพิษโดยฝ่ายที่เป็นศัตรูกับเขาในช่วงที่เขาไปจีนนะฮะและเขาเสียชีวิตในวันที่เจ็ดตุลาคมสองสี่แปดหก หก เล่าถึงคุณจำกัดในวันนี้ผมเล่าถึงอีกปีกหนึ่ง ของขบวนการเสรีไทย ซึ่งปีกที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เมื่อประวัติศาสตร์ได้เขียนลงไปแล้วเนี่ยกลายเป็นปีกของอดีตทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีหม่อมราชวงศ์เสนีย์ประโมช กลายเป็นปีกของฝ่ายที่พยายามที่จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น เพราะว่าขัดแย้งกับจอมพลป.แต่เรื่องราวที่ผมได้รับทราบและได้รับซึมซับจากการสัมภาษณ์คุณทิติชัยนาม ซึ่งคุณทิติเนี่ยนะฮะสามารถสัมภาษณ์กับเรา แล้วก็ฉบับเต็มเนี่ยดูกันได้ในช่วงสุดสัปดาห์ ไม่เสาร์ก็อาทิตย์นี้ในรายการ Big Dose นะฮะ คุณทิติกับบอกกับผมว่าในวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่า จอมพลป.นั้นต้องการที่จะร่วมรบกับญี่ปุ่นหรือเยอรมัน มันเป็นความจำเป็น ที่ไทยนั้นประกาศร่วมในสงครามในฝ่ายอักษะ โดยที่ทางรัฐบาลของจอมพลป.รู้เห็นเป็นใจ กับการที่ฝ่ายที่เสรีไทยนั้นเคลื่อนไหว เพื่อ วางหมากให้เป็น insurance plan ให้เป็นแผนประกันว่าถ้าเกิดถึงเวลา เมื่อสงครามยุติลง แล้วฝ่ายอักษะไม่ได้เป็นฝ่ายที่ได้ชัยชนะ ฝ่ายเสรีไทยนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่สามารถได้ชัยชนะ เพราะว่าเราได้ทำเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรกับทางอังกฤษ ทางสหรัฐและทางจีน มันเป็น insurance plan มากกว่า มันไม่ใช่แตกกันจริง แต่ว่ามันเป็นการแตกแยกกันเดิน โดยที่เข้าใจบทบาทของแต่ละฝ่าย แบบที่จอมพลป.ก็รับรู้ แต่ว่านี่เป็นมุมทางประวัติศาสตร์อีกมุมหนึ่งนะฮะ คุณทิติชัยนามเนี่ยเป็นหลานของคุณดิเรก ซึ่งคุณดิเรกก็เป็นหนึ่งในเสรีไทย คุณดิเรกเป็นหนึ่งในคณะราษฎรด้วย และคุณดิเรกเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงต่างประเทศ เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง หลายกระทรวงเลยนะฮะคลังก็เป็นนะฮะก็วันหลานนะหลานของคุณดิเรกคุณทิตินะมาเป็นแขกรับเชิญใน Big Dose ติดตามชมกันได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ แต่วิญญาณของคณะ ราษฎรเนี่ยได้สานต่อมาในรูปแบบของวิญญาณกลุ่มเสรีไทย แล้วก็เขามีพิพิธภัณฑ์ ซึ่งคนไหนสนใจประวัติศาสตร์ของกลุ่มนี้ก็ไปดูพิพิธภัณฑ์นี้ได้ที่ตึกโดมชั้นสองนะฮะเขาก็เปิดนะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็เพิ่งมีกิจกรรมรำลึกนะครับ ติดตามได้นะครับ คุณทิติชัยนาม สุดสัปดาห์นี้ใน Big Dose นะครับ มีบทความของญี่ปุ่น ซึ่ง ผมจะพยายามทำรายการนี้เป็นรายการที่ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ โดยที่ไม่วิเคราะห์ให้มันแรงจนเกินไป วันนั้นเห็นมีเวลาพูดถึง Japan Times แล้วก็บทความ เรื่อง Veneer of Legitimacy แล้วก็ไม่ค่อยได้วิเคราะห์ วันนี้ผมไม่ได้วิเคราะห์ แต่ว่าผมเกรงว่า คำว่า veneer เนี่ยพอแปลออกมาแล้วจะไม่ค่อยเข้าใจกันว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวจะงงว่าไอ้ veneer of legitimacy มัน for Thailand มันแปลว่าอะไร veneer เนี่ยมันเหมือนเปลือกที่เคลือบที่เชื่อมโดยพลาสติก คือมันก็มันเปราะไง มันไม่ใช่เปลือกที่แข็งแกร่งสักเท่าไหร่ คือถ้าเป็น a thick layer of legitimacy เนี่ยมันก็จะเป็นความชอบธรรมที่ ที่ มีความแบบเป็นปึกแผ่นแน่นแบบ เจาะยังไงก็ไม่พัง แต่ว่า veneer of legitimacy ที่ Japan Times เขาวิเคราะห์ ในแบบที่วิพากษ์วิจารณ์การทำประชามติของไทยเนี่ยก็คือว่ามันเป็นความชอบธรรมที่ค่อนข้างเปราะบางนะฮะ แต่ว่าเปราะบางมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่ว่าหลังจากนี้รัฐธรรมนูญเมื่อบังคับใช้ประชาชนจะยอมรับหรือไม่ ก็ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับพอถึงเวลาเดี๋ยวก็จะรู้เองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้นมันดีไม่ดีอย่างไรเมื่อนำมาใช้แล้วตอนนี้ก็รอดูการร่างกฎหมายลูกไปก่อน พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับรวมทั้งไปกันที่การเมืองในสหรัฐด้วยสักครู่ครับ
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
เข้าใจว่าเรื่องการเมืองไทยมีสนชบางคนเสนอให้กรทเขียนไปเลย ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เข้ากับยังไม่ไปเรื่องทรัมป์นะฮะนิดเดียวขอเรื่องการเมืองไทยนิดเดียว ในในเรื่องของการเขียนรัฐธรรมนูญที่ที่จะแก้ให้เข้ากับคำถามพ่วงเนี่ยมีสนชบางคนเสนอว่าให้เขียนไปเลย ว่าให้สวสามารถเสนอชื่อได้นะฮะทั้งทั้งที่ในคำถามพ่วงไม่ได้เขียนอย่างคำถามพ่วงให้แค่โหวต โหวตร่วมมีมติเรื่องเรื่องชื่อนายกแต่ว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายเสนอชื่อนายกคือฝ่ายเสนอชื่อนายก ตามรัฐธรรมนูญคุณมีชัยเนี่ยยังเป็นหน้าที่ของสสให้ดูการ์ตูนนิดนึงฮะก่อนที่จะไปเรื่องทรัมป์นะฮะ การ์ตูน ข่าวสด นะครับ อันนี้คือคุณมีชัยและเรื่องกฎหมายลูก ประเด็นเรื่องกฎหมายลูกเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าถ้าไป หนึ่งเรื่อง set zero สองเรื่องการลงโทษพรรคการเมืองนักการเมืองเรื่องการตัดสิทธิ์ แต่ว่ามันร่างพร้อมๆกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือคุณมีชัยกำลังแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น จนรวมไปถึงการแก้ให้สวสามารถสามารถเสนอชื่อนายกได้เลยหรือไม่ หรือยังสงวนสิทธิ์นั้นไว้ให้กับเฉพาะสส แล้วก็คุณไพบูลย์นิติตะวันก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าชัวร์ชัวร์ปาร์ตนิ่ม เลยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นนายกต่อหลังการเลือกตั้งในปี หกสิบ ซึ่ง ก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไมคุณไพบูลย์ยังพยายามพูดเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นข่าวทุกวันนะฮะอันนี้ก็รอคุณมีชัย อ่า ไม่ไม่ใช่ฟักไข่ฮะ หรือฟักรัฐไม่ใช่ฟักรัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่ ก็ไม่รู้อะการ์ตูนข่าวสดนะฮะก็โดนดี โดนดีนะฮะ ต้อง โอเคฮะอยู่แล้วครับคือฟักอะไรสักอย่างฮะ โอเคไปกันที่ทรัมป์กับพาวเวลละโอเคคืออย่างนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้าเอาโดนัลด์ทรัมป์นะครับคะแนนนิยมก็ตกหมดแล้วก็ Republican ระดับอาวุโสเนี่ยโคลินพาวเวลนี่ Republican อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ให้กับจอร์จบุชเนี่ยออกมาปกป้องประธานาธิบดีโอบามา และฮิลลารีคลินตันว่าที่เจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่านนั้นทำถูกต้องแล้ว พาวเวลออกมายันเองอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของบุช คนที่นำกองทัพของสหรัฐเข้าสู่อิรักเนี่ยนะฮะสองรอบเนี่ยสมัยแรกเป็นเสทหาร สมัยที่สอง เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศและในวันนี้ต่อให้เป็น Republican ก็ไม่เอาทรัมป์เพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์โจมตีโอบามาเรื่องข้อตกลงนิวเคลียร์ยังไงยังไงก็ฟังไม่ขึ้น ใน Politico ก็มีบทความนี้นะ Powell defends Iranian nuclear deal และเมื่อ Powell defends Iranian nuclear deal แล้วในวันนี้ทรัมป์จะเอานายพลคนไหนมาอ้างอิงไง คือตอนนี้ทรัมป์เนี่ยมีนายพลคนเดียวเป็นผู้ที่เป็นทหารนอกราชการเกษียณอายุแล้ว ไมเคิลฟลินไมเคิลทีฟลินซึ่งเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองของทหาร แต่ว่าเขามีอยู่คนเดียวไง เขามีทหารที่เขาอ้างได้คนเดียวว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญการสู้รบเป็นมีคนที่มีประสบการณ์ในเพนตากอนแต่ทหารคนอื่นไม่มีใครก็เอาทรัมป์ดังนั้นแล้วก็ในวันนี้โคลินพาวเวลซึ่งก็ อาวุโสและเป็นที่เคารพ โดยคนสายกลางของ Republican และ Democrat มากที่สุดเนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเจรจาเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยฮิลลารีแล้วก็โอบามาทำถูกต้องเป็นผลงานที่ดี เขาวิเคราะห์ตามเนื้อผ้า เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ไม่ว่าทรัมป์จะทำอะไรในที่สุดแล้วเนี่ย คะแนนนิยมก็ไม่น่าจะสามารถกระเตื้องขึ้นมาได้ จริงแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศในยุคของโอบามาต้องยอมรับว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ ฮิลลารีคลินตันก็มีประสบการณ์ แล้วตอนนี้เขาก็ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี พูดถึงมีประสบการณ์อย่างจอห์นแครีเนี่ยเป็นคนที่เป็นมือเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่านเนี่ยจอห์นแครีเป็นสวรัฐแมสซาชูเซตส์หลายสมัย แล้วก็ไปนั่งเป็นคณะ กรรมาธิการนะฮะไปนั่งเป็นคณะกรรมาธิการในสภาด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลายหลายครั้งนะฮะ ไปกันที่ประเด็นเรื่องของอินเดียนะฮะที่ภาพอันนี้ปรากฏขึ้นอยู่หลังจอใน wall เนี่ยเพราะว่ามีบทความที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมถ้ามีเวลาต้องไปอ่านใน Foreign Policy เกี่ยวกับการ ล่มสลายของ ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเมืองอินเดีย และนั่นก็คือตระกูลของ คาน กานดีไม่ใช่มหาตมะคานธีนะฮะแต่กานดีนะฮะ คราวนี้ราฮิฟ ราฮิฟ กานดีซอนยา กานดีมันจบลงแค่นี้แล้วเหรอ จบลงเพราะนเรนดาโมดี คือบทความนี้พยายามจะบอกว่าในรุ่นต่อไปเนี่ย ของตระกูลคานธีเนี่ย ไม่มีแล้วคนที่จะมาเล่นการเมืองต่อราฮิฟ ซอนยาซอนยาก็ถึงเวลาก็ ไม่ได้เป็นนายกนะฮะ มีปัญหาทางเทคนิคเรื่องเชื้อชาติ แล้วลูกๆเราการดีก็ดูเหมือนว่าไม่สามารถที่จะสานต่อได้นะราอูกับปริยางกาก็ ดูเหมือนว่าไม่มีอนาคตทางการเมืองเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าวันนี้นเรนดราโมดีมากับความล้มล้มล่มสลายของเครือข่ายของ ตระกูลการดีทั้งหมดนะแล้วจบลงที่ซอนยากับราฮีฟนะครับ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose นะครับในคืนวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ